สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่มิชนะคะจะมารีวิวเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ ช่วงนี้นะคะเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเราเห็นกันมากมายเลยก่อนเข้าตึกหรือว่าก่อนเข้าสถานที่ต่างๆ ช่วงนี้ทุกคนจะต้องถูกวัดอุณหภูมิร่างกายใช่ไหมคะ เพื่อไม่ให้มีไข้ แต่พี่มิชเนี่ย ก็เห็นหลายๆที่อย่างเงี้ยใช้เทอร์โมมิเตอร์ที่แตกต่างกันอะไรเงี้ย แล้วตัวพี่เองเนี่ยปกติอะเป็นคนนอย paranoid อะเรื่อง เป็นไข้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ พี่ก็เลยจะพยายามหาซื้ออุปกรณ์ที่เป็นแบบเทอร์โมมิเตอร์มาเนาะ มันก็จะแบ่งเป็นหลายหลายแบบ เช่นปรอทวัดไข้อย่างเงี้ยใช่ปะที่ใช้ปรอทจริงๆเนาะ ที่เวลาเราต้องอมใต้ลิ้นหรือว่าสอดใต้รักแร้หรือว่าเสียบตูดเนาะ แล้วทีนี้มันจะเป็นขึ้นเป็นแบบปรอทขึ้นขึ้นตามอุณหภูมิของเราเนาะ ก็จะเป็นเส้นน้ำอะไรอย่างงี้ว่าไปสีแดง ทีนี้มันจะมีอีกแบบนึงก็คือเป็นเทอร์โมมิเตอร์ด้วยการวัดแบบเดียวกันเนี่ยเรียกว่าดิจิตอลเทอร์โมมิเตอร์ซึ่งพี่มิชชอบเพราะว่าพี่มิชเป็นคนชอบอ่านตัวเลข เป็นคนอ่านสเกลกับแบบเทอร์โมมิเตอร์ปกติไม่ไม่เก่ง เดี๋ยวเอาเทอร์โมมิเตอร์ปกติมาให้ดูก่อนเนี่ยค่ะเทอร์โมมิเตอร์ปกติที่พี่มิชพูดถึง อันนี้พูดถึงเทอร์โมมิเตอร์ทั่วไปเลยนะ ไม่ได้หมายถึงเทอร์โมมิเตอร์ที่วัดประหลอดคนเนาะ แต่ก็เนี่ยคือจะอ่านค่าไม่ค่อยเก่ง อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า มั้งคะ อ่า ก็เลยซื้อเป็นแบบ เอ่อ เทอร์โมมิเตอร์แบบ ดิจิตอลมานะคะ อย่างนี้ ของยี่ห้อออมรอนนะคะ ซื้อมาอยู่ที่ประมาณราคา หกเจ็ดร้อย หรือประมาณ เก้าร้อย เนี่ยแหละค่ะ ประมาณไม่ถึงพันนะคะ ซื้อที่ร้าน Pharmax เป็นร้านขายเวชภัณฑ์แล้วก็ยานะคะ ก็คือวิธีการวัดก็เหมือนกับใช้วัดปรอททั่วไปเลยเนี่ยแหละ เปิดตรงนี้ เอาจริงๆก็ใช้ไม่ค่อยเก่ง มันก็จะขึ้นอุณหภูมิแถวๆนี้นะคะ มันก็จะขึ้นตัว L ตัว C อะไรสักอย่างมาเนี่ยแหละ ประมาณนี้ แล้วก็ สอดไว้ใต้รักแร้เลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้ พี่มิชนะคะจะลองเสียบจุกแร้ให้ดูนะคะว่า จะได้อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ มันวัดไม่ได้เร็วมากนะ มันจะมีเสียงติ๊ดเบาๆ เบามากๆจริงๆ บางทีอุณหภูมิมันขึ้นอยู่เงี้ย แล้วเราไม่รู้ เดี๋ยวเราเสียบจักแร้ก่อน เดี๋ยวมาดูนะคะ วันนี้พี่มิชจะไข้ขึ้นหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พี่เนี่ยภูมิใจเบาๆที่ซื้อก่อน <laughs> ช่วงที่เขากำลังฮิตกันก็คือ infrared thermometer นั่นเอง แน่แนว แน่แนว พี่มีสองเครื่องด้วยกันนะคะ ก็คือสั่งมาจากร้านเดียวกันเลย นางขายอุปกรณ์เทอร์โมมิเตอร์อินฟราเรดหลากหลายมาก ก็เลือกแบบที่เป็นแบบนี้มา ก็คืออันเนี้ยนะคะ นางจะมีฟังก์ชันทั้งวัด body แล้วก็วัด surface แล้วก็สามารถ mem ค่าได้ประมาณกี่คนนะ น่าจะเป็น ยี่สิบ คนเลยค่ะ บวกลบก็คือแบบคนที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้ใช้ พี่ก็วัดไปเลยรัวๆนะคะ นางบอกว่าวัด body ได้เนี่ยตั้งแต่ สามสิบสองถึงสี่สิบสาม องศา นี่นะคะ แล้วก็วัด surface ได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะคะ เอ่อ การใส่ถ่านก็คือใส่ใส่ด้านล่างนี้นะ เป็นถ่าน สอง เอ เอ่อ สาม เอ นะคะ เป็นถ่าน สาม เอ สองชิ้นนะคะ อ่า ก็ซื้อมาแล้วก็เปิด แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ราคาตอนนั้นที่ซื้อจะอยู่ที่ อันนี้ซื้อมาอยู่ที่ สิบจุดแปดแปด ดอลลาร์นะคะ ประมาณ สามร้อย นิดๆนะคะ ก็คือวิธีการใช้ใส่ถ่านแล้วเรียบร้อยใช่ไหม อันนี้ก็คงเคยเห็นกัน ก็คือยิงไปเลย ตีด อ่ะ เดี๋ยวยิงตัวเองให้ดู ได้เท่าไหร่อ่ะ สามสิบหกจุดแปด บ้าบอ เนี่ย <laughs> แล้ว แล้วพอ แล้วพอขึ้นสามเจ็ดก็จะนอยว่า กูจะได้เข้าตึกไหมวะ ดูอีกที สามสิบหกจุดเก้า เออ ไม่ดีขึ้นเลย แล้วก็เดี๋ยวยิง Surface ให้ดู อันนี้เปลี่ยนเป็น Surface ก่อน อ่ะ เดี๋ยวยิงผนังให้ดู ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ก็คือตั้งแอร์ไว้ ยี่สิบเจ็ด โอเค ไอ้พวก Surface เนี่ย เพิ่งไปอ่านมา มันบอกว่าแบบมันเอาไว้สำหรับวัดพวกอุณหภูมิ เช่นผนัง เอ่อ อาหาร เตาไฟ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ากระทะนะคะ ที่เราไม่สามารถใช้เทอร์โมมิเตอร์อย่างอื่นวัดได้ หรือเอามือแตะไม่ได้ว่าร้อนหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ แล้วก็มันเหมาะกับงานช่าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ซื้อมาก็ไม่รู้เรื่องอะไร แต่ว่าอยากจะวัดอุณหภูมิโดยไม่แตะตัว แล้วก็เป็นดิจิตอล ก็เลยซื้อมานะคะ ส่วนอีกอันนึงของร้านนี้เหมือนกันนะคะ นาง อันนี้เป็น Surface ล้วนๆ อันนี้คือโง่มาก คือซื้อมาแล้วเพิ่งรู้นะคะ ว่าเป็น <laughs> อันนี้ยี่ห้อของร้านนะคะ Wintec นะคะ ตอนนี้ไม่มีขายแล้วทั้งคู่นะคะ <laughs> วัดได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ องศาเลยนะ แล้วก็ติดลบก็ได้ด้วยนะคะ คือเกิดมาเพื่อ Surface ที่แท้นะคะ เมนูมันจะยากกว่านิดนึง ปุ่มมันจะเยอะกว่านิดนึงนะคะ มันจะมีปุ่มแบบฟังก์ชันโน่นนี่นั่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู เวลาที่ใส่ใส่ถ่านนะคะ ก็คืองัดตรงกลางนี้ออกมาเลย ใส่ถ่าน สอง เอ สองก้อนเหมือนกัน นะคะ เวลาใช้ก็ ก็กดไปค่ะ อ่ะ มันก็จะขึ้นหน้าจอมาเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะ แล้วเวลายิงไปนะคะ เดี๋ยวยิงไปที่ผ้าม่าน เห็น เห็นจุดแดงไหมคะ อ่า ก็จะเห็นอุณหภูมิใช่ไหม ยี่สิบหกจุดเจ็ด เห็นจุดแดงใช่ไหมคะ เห็นเลยว่าเรายิงไปที่ไหน อ่า อันนี้มันจะเห็นเลยว่าเป็นอินฟราเรดเนาะ ทีนี้เดี๋ยวลองมายิงตัวคนมั่ง เนี่ย เพื่อนบอกว่าแบบมันไม่ มันไม่ใช่ มันไม่ได้ แก มันเป็นเครื่องยิง มันเป็นเครื่องยิง surface มายิงตัวคนก็จะแบบ อ๋อ สามสิบสี่จุดห้า มันก็จะงงๆนิดหน่อยนะคะ มันจะไม่ค่อย มันเหมือนจะมีตารางเทียบด้วยนะว่า ว่า อ่า ใช้เครื่องนี้ยิงมนุษย์เนี่ย จะต้องบวกลบไปอีกกี่เท่าไหร่ ทีนี้มันจะมีปุ่มเซต แล้วก็หน้าจอเนี่ยมันก็จะหลากหลายกว่า มันหน้าจอมันสว่างกว่านะคะ อันนี้เหมาะกับงานช่างมากๆ มันเก๋อะ มันมีความช่างอะ มันมียิงแสงด้วยนะ ถ้าใครชอบ งานช่างอยากจะวัดอุณหภูมิบ้านอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้วัดอุณหภูมิบ้านก่อน โอเค <laughs> ก็ ก็เลยกลายเป็นว่าซื้อมาตอนแรกจะเอาให้เพื่อนอันนึง เพื่อนบอก อันนี้วัดคนไม่ได้ ก็เลยจ่อยไปนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิที่พี่วัดจากจักรแร้พี่นะคะ แม่แนว สามสิบหกจุดห้า ไม่มีไข้ <laughs> วันไหนที่ วันไหนที่แบบรู้สึกว่าตัวลมๆเนี่ย ก็จะชอบแบบนอยมาวัดเองอย่างเงี้ยนะ แล้วก็พอเสร็จก็เดี๋ยวเช็ดด้วยผ้าชุบน้ำสบู่ธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วก็เก็บนะคะ มันจะมีที่เก็บ อย่างนี้ อันนี้ง่ายมาก แต่ว่าการใส่ถ่าน ถ่านจะเปลี่ยนเนี่ยมันค่อนข้างยาก มันเป็นถ่านแบบนาฬิกา มันจะต้องหมุนออกเนาะ ตอนนี้น่าเทอร์โมมิเตอร์แบบไหนก็น่าจะหาซื้อยากเหมือนกันหมดนะคะ ก็ เอาจริงๆเราเป็นพวกนอยเรื่องเป็นไข้อยู่แล้วก็เลยซื้อไม่ใช่ว่าเป็นคนรู้ก่อนการอะไรหรอกค่ะ แล้วก็ระหว่างนั้นนะเราซื้อหลายร้านเลยนะ นี่หลายร้านนี่ให้ดู เนี่ยมีหลายร้านเลยเนี่ย มีแบบสีเหลืองด้วยนะ แต่แบบสุดท้ายแล้วช่วงนั้นนะคะ เป็น เป็นอู่ฮั่นพอดี ก็เลยไม่ เขาก็เลย cancel นะ มีหลายเจ้าเลยที่ซื้อ เป็นโรคจิตชอบซื้อหลายๆเจ้ามาเทียบกัน แล้วก็ดูว่าเจ้าไหนถูกสุดแล้วก็ดีสุด สุดท้ายสั่งมาสามร้านส่งมาร้านเดียวนะคะ ถ้าใครอยากจะช็อปบ้างนะคะ ก็ให้เข้าไปที่ AliExpress นะคะ สีส้มๆ ช่วงถ้าเป็นแบบ new user ช่วงเนี้ย เดี๋ยวมันจะมีวันเกิด มันเกิด เอ่อ เกิดอยากจะช็อป <laughs> ไม่ใช่ ก็จะมีแบบโปรเยอะแยะมากมาย ส่งฟรีบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางทีก็ต้องทำใจว่าแบบบางทีค่าส่งจากจีนมันถูกก็จริงแต่มันรอนานนิดนึง ถ้าเอาของเร็วเนี่ยไม่แนะนำ แต่ว่าถ้าแบบเป็นของที่แบบชิลๆรอได้เนี่ย บางทีพัสดุมาบ้านก็จะลืมไปว่า เอ๊ะ กูสั่งตอนไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ยังไม่เคยโดนโกงนะคะ เพราะว่าถ้าจะโดนโกงก็จะไปเฉ่งกับ เจ้าของร้านนะคะ ก็จะทักไปว่า Hi dear คนชาวจีนจะชอบคำว่า dear มากนะคะ ถ้าจะสื่อสารด้วย message ลองใช้คำนี้ดูจะทำให้ผูกมิตรได้ดีขึ้นมาก เช่น thank you dear นะคะ อะไรก็ได้ dear นะคะ แบบว่าเหมือนแบบนะคะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เวลาสื่อสารทวงของนาง หรือว่าของนางไม่ส่งมาสักทีก็ทวงได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถ open dispute ได้ dispute เนี่ยมันจะแปลว่าแบบโต้เถียงอะไรเงี้ยเนาะ ขัดแบบโต้แย้ง อ่ะ ใช้คำว่าโต้แย้ง เพราะฉะนั้นถ้าอันไหนยังไม่ได้ให้ open dispute ไปนะคะ เดี๋ยวสักพักเจ้าของร้านจะมาเจรจากับเราเองค่ะ เพราะนางก็ไม่อยากเสียเครดิตเหมือนกัน ก็เท่าที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยโดนโกงนะ แค่ส่งช้ามาก หรือว่าของหล่นหาย ของตีกลับอะไรเงี้ย อืม อยู่ที่การคุยกับทางเจ้าของร้านมากๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็อาจจะได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างนะคะ มารีวิวให้ดูว่าเทอร์โมมิเตอร์แต่ละแบบเนี้ยมัน มันได้จริงหรือเปล่าวะ เราควรจะวัดแบบไหน หรือว่าเราควรจะซื้อแบบไหนถ้าทำได้นะคะ ก็เอาเป็นตัวเลือกแล้วกันว่าถ้ามีโอกาสจะซื้ออย่างที่ตัวเองชอบแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ ปลอดภัยไร้โควิดกันนะคะทุกคน